G-View Advice ASRock King T Network Magnus สวัสดีครับ ที่มากับอีกในวันนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดจากทาง ASUS CERBERUS นะฮะ CERBERUS นี้หลายๆคนน่าจะเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะครับ เพราะเราเคยรีวิวไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตัวนั้นจะเป็นคีย์บอร์ดชุด kit เลยนะครับ มาทั้งคีย์บอร์ดทั้งเมาส์นะครับ ก็เป็น ชุดประหยัดเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อเดิมนะครับ แต่ว่าเป็น Mechanical Keyboard นะครับ Mechanical Keyboard นี้แน่นอนว่า Feeling ต้องดีกับปุ่มยางนะครับ จุดเด่นของตัวนี้เลยก็คือเป็น Mechanical แท้ๆเลยนะครับ ไม่ใช่ Semi แล้วก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ อาร์ จี บี ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะ เอาเป็นว่าจะเป็นยังไง ฟังก์ชันจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ASUS CERBERUS Mechanical Gaming Keyboard ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Mechanical Keyboard ขนาด หนึ่งร้อยสี่ ปุ่มตามมาตรฐานทั่วๆไป ก็คือเรียกง่ายๆ มี numpad หรือว่าปุ่มตัวเลขทางด้านขวามือนะฮะ ไม่ใช่ ten keyless อันนี้มี dimension อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด คูณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ สามสิบห้า มิลลิเมตร และน้ำหนักรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ พูดตรงๆเรื่องหน้าตาก็คือ หลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาอยู่แล้วนะครับ ว่า pattern นี้การวาง layout อะไรแบบนี้นะครับ มี Mechanical Keyboard หลากหลายรุ่นที่เรียกได้ว่าหน้าตาแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็ทาง ASUS เขาก็มาเพิ่มฟีเจอร์อะไรต่างๆ ให้เป็นแบบฉบับของ ASUS มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการใส่ไฟ อาร์ จี บี ใส่โลโก้ CERBERUS เข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ ทางด้านปุ่มแถวล่างก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะ ก็คือเขาจะเป็นแบบ bottom row ไม่มาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกใส่ keycap ก็ต้องเลือกดูกันนิดนึงนะฮะว่า keycap พวก โอ อี เอ็ม หรือว่าแบบ Cherry Profile อะไรอย่างนี้ที่มันเป็นแถวล่างเท่ากันทุกปุ่มอาจจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องลองดูกันดีๆก่อน ทางด้านสายนะครับก็จะเป็นสายความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสายถักไฟเบอร์เช่นกันนะครับ ก็เรียกง่ายๆว่าตัวสายนั้นมีความทนทานกระชากยังไงก็ไม่ขาดง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังมีตัวกันสัญญาณรบกวนด้วยหัว ยู เอส บี ก็เป็นแบบ Gold Plate มาด้วยเช่นกัน ด้านมุมขวาบนก็จะมีสกรีนคำว่า CERBERUS พร้อมกับไฟ Num Lock Caps Lock แล้วก็ G นี่ก็เป็น Gaming Mode นะฮะ อีกจุดหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือโลโก้ของ CERBERUS เนี่ยที่อยู่ตรงบริเวณเหนือลูกศรใต้ตรงคำว่า Delete End แล้วก็ Page Down ภายใน bundle ก็จะมี Keycaps มาทั้งหมด สี่ ปุ่มนะครับ เป็น เอ บี เอส แบบบางนะฮะเป็นสีส้มตรงนี้แล้วก็ไปเปลี่ยนใส่ ดับเบิลยู เอส เอ ดี พร้อมกับตัวดึง Keycaps แบบธรรมดามาด้วย ทางด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับ ก็มี Flip Out Feet สอง อันตามมาตรฐานเลยนะครับ แล้วก็ขารองยางด้านล่าง Pattern Design ด้านหลังไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ เพราะว่าไม่ได้มีรูร้อยสายไฟออกซ้ายขวาแต่อย่างใด อันนี้สายไฟออกทางด้านหลังขวาอย่างเดียว Texture ของตัวคีย์บอร์ดเองนะครับก็ไม่ใช่ glossy หรือว่าเงาๆ หรือว่าเป็นพลาสติก เอ บี เอส ทั่วๆไปเหมือนกับคีย์บอร์ดอื่นๆนะฮะแต่ว่าอันนี้จะมาในกึ่งแบบยางๆหน่อยนะครับก็เรียกง่ายๆว่าจับๆแล้วมันจะหนืดๆมือนะฮะอันนี้ก็จะทำความสะอาดได้ยากนิดนึงนะครับเวลาฝุ่นจับแต่ก็เลอะยากเหมือนกันนะฮะ มาว่าเรื่อง keycap กับสวิตช์บ้างนะครับ เริ่มที่สวิตช์ก่อนนะฮะสวิตช์สีแดงเนี่ยก็จะเป็นสวิตช์แบบ linear นะฮะหรือว่าเป็นจังหวะเดียวนะครับกดแล้วก็สุดไปเลยไม่มีclicky หรือว่าไม่มีtactile เหมือน blue กับ brown นะครับสีแดงนี้ก็เหมาะกับคนที่เล่นเกมแล้วชอบ double tap รัวๆนะครับจะมี response ที่ไวกว่านะฮะสวิตช์ตัวนี้น้ำหนักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กรัมนะครับตามแบบฉบับของ Red ซึ่งตัวนี้จะเป็นจากทางค่าย Kailh หรือว่าไคหัวนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนเรื่อง keycap keycap อันนี้ก็เป็น เอ บี เอส ตามมาตรฐานนะครับมีการพ่นสีดำแล้วก็ทำ laser etch ออกมาเพื่อให้แสงลอดผ่านอย่างที่เห็นตรงนี้เลยเห็นไหมฮะเมื่อเราวางเข้าไปแล้ว แสงก็จะส่องผ่านตัวอักษรได้หมดเลย มาลองเล่นกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลย ปรับความสว่างกันก่อน เอฟ เอ็น อันนี้คือสว่างสุดละ ลงมา มีทั้งหมด สาม ระดับนะครับ ปิด หนึ่ง สอง สาม ตามนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็เราสามารถตั้งโปรไฟล์ได้ทั้งหมด ห้า โปรไฟล์นะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นโปรไฟล์หนึ่งก็เป็นสีแดงอยู่นะครับ โปรไฟล์สองเราก็จะเลือกเป็นเอฟเฟกอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดิมๆมาจะเป็นอย่างนี้ อ่าโปรไฟล์ลืมข้ามโปรไฟล์สาม โปรไฟล์สามนะครับ เป็นสีนี้ แต่เราก็ตั้งแยกได้หมดนะห้าโปรไฟล์นี้บอกไว้ก่อน โปรไฟล์สี่นะครับ โปรไฟล์ห้า เดี๋ยวผมลองเล่นเป็น อาร์ จี บี บ้างนะครับ กด เอฟ เอ็น แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้มาที่ breathing mode ก่อน ถัดมาอันนี้ก็เป็น reactive mode นะฮะ ถัดมาอีก อันนี้ก็จะเป็นแบบ wave ออกมา กดชึบ แล้วก็ wave ถัดมาอีก อันนี้เป็นการไล่สีสเปกตรัมไปทั้งหมดนะฮะ กดแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็เป็นการเปิดตลอด ถัดมาอีก อันนี้เป็น อาร์ จี บี แล้ว ก็น่าจะเป็นเอฟเฟกที่คนชอบใช้เยอะที่สุดนะครับ เพราะว่ามันได้โชว์ประสิทธิภาพฟีเจอร์ต่างๆของตัวคีย์บอร์ดอย่างเต็มที่เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวนี้เราก็สามารถทำ Record Macro ได้เลยนะครับ โดยที่เรากด Profile แล้วก็กด Record ได้เลยนะฮะ กด Game Profile Recording ตามอันนี้นะฮะ กดค้างเอา ซึ่งมันก็จะมีการกระพริบนะครับ ที่ตัว G อย่างที่เห็น นี่เลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเรามาดูอันอื่นบ้างนะครับ มี หก Key Rollover กับ N Key Rollover เดี๋ยวผม test ดูต่อมานะครับทำไมต้องมี หก Key เพราะว่าถ้าสมมุติเราใช้ โอ เอส บางตัวที่มันไม่ใช่ Windows อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถใช้ Full N Key Rollover ได้ อาจจะกดไม่ติดบ้าง บูตไม่ติดบ้าง ก็อาจจะ limit อยู่แค่ หก Keys นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ Windows N Key ไปเลยนะครับก็คือกดปุ่มพร้อมกันกี่ปุ่มก็ได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะฮะ มาลองการทำ rollover หรือว่า anti ghosting บ้างนะครับ อันแรกตอนนี้เราอยู่ในโหมด หก keys หรือว่า six key rollover นะฮะ ก็คือต้องได้ หก ปุ่มนะครับ ห้า หก อ่า นี่เห็นไหมฮะ ก็คือ หก ปุ่ม เท่านี้เลย เกินนี้ไม่ติดแล้วนะครับ ส่วน N key บ้าง เอฟ เอ็น delete เป็น N key ละ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด สิบ นิ้วก็ได้ละอ่ะ ลามไปอีก สอง ยังได้อยู่นะครับ การยกไวๆก็ไม่มีการหลอนแต่อย่างใดเห็นไหมฮะ ติดและยกพร้อมกันทุกอัน ถือว่าโอเคเลยฮะ ราคาของเจ้า CERBERUS Keyboard ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะก็สำหรับคนที่สู้ราคาของตัว Claymore ซึ่งเป็นตัวท็อปกว่านี้ใช้ Switch Cherry เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ไหว ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ราคาลดลงมาเป็น Full Size มี อาร์ จี บี แต่ว่า Switch จะเป็น Kailh นะครับอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมลองเสียบเข้าซอฟต์แวร์ อาร์ โอ จี Armory แล้วแล้วก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของทาง ASUS นะครับก็ไม่ได้มี driver อะไรมาให้ดาวน์โหลดแต่อย่างใดเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็น่าจะเป็นแบบ on the fly นะครับอันนี้ไม่ขอ confirm นะแต่ณเวลานี้ยังไม่มีนะครับการปรับตั้ง macro อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถ้าเราเป็นแล้วก็คือเป็นเลยนะครับสำหรับคนที่ชินพวกคีย์บอร์ดที่เป็น on the fly อยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการใช้นะฮะไฟ Effect อาร์ จี บี เล่นง่ายครับตัวนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณทางบริษัท ASUS ประเทศไทยด้วยนะครับที่จะส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ในรีวิวยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวันสวัสดีครับ